นี่ได้มาแล้วหมวก id zro สีดำข้างในมีอะไรบ้างมาดู อันดับแรก หมวก แถมชิวใส่มาให้ด้วยอีกหนึ่งอัน มีถุงคลุมหมวก มีตา ไอ ดี อีกด้านเป็นรูปมอไซค์กันลมกับสปอยเลอร์หลัง มีคู่มือการติดตั้งมาให้ด้วย มีสติกเกอร์ ไอ ดี ให้ด้วย วิธีติดสปอยเลอร์หลัง นี่ดูเงี้ยงตรงนี้กับตรงนี้ ซ้ายเช็ค อืม ใส่แล้วขวาเช็ค แล้วก็พลิกมาข้างหลัง ก่อนใส่น็อต ดันคำนี้เข้าไปข้างบนก่อนแบบนี้ เรียบร้อย สปอยเลอร์หลัง สวยงามใช้ได้ อันนี้กันลม มันจะมีเป็นแง่งๆแบบนี้ ต่อไปช่องลมระบายอากาศมีสองที่ ที่แรกข้างบน อันนี้ปิด อันนี้เปิด ต่อไปด้านหน้า อันนี้ปิด อันนี้เปิด เมืองไทยร้อนจะตายอยู่แล้ว เปิดไปเถอะ ตรงนี้เป็นชิลกันลม แน่นหนาดี สามารถใส่แว่นตาได้ นี่ มีรูสำหรับใส่แว่นตาอยู่ อยู่ตรงนี้ มีแว่นกันแดดด้วย วิธีเปิดตรงนี้ เลื่อนปุ๊บ ตรงนี้จะดึงออกมา นี่แบบนี้ ลายนี้ก็เลื่อนกลับ สำหรับมาตรฐาน อี ซี อี อาร์ ยี่สิบสองศูนย์หก คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดหก โล บวกลบ ห้าสิบ กรัม มาตรฐานมอกมีแน่นอน ตำรวจไม่จับ ใช้งานได้ มีช่องสำหรับใส่บลูทูธติดหมวกกันน็อกได้ สำหรับวิธีเปลี่ยนไม่ยาก กดลงไปแล้วดึงออกมา อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน กดลงไปแล้วดึงออกมา ตอนใส่ชิลจะมีครึ่งวงกลมตรงนี้กับตัวแง่งที่เป็นแท่งๆตรงนี้ เราครึ่งวงกลมใส่เข้าไปตรงนี้ก่อน แล้วเปิดให้ตัวแท่งๆเนี่ยมาอยู่ตรงตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลย วันนี้ยังไม่สุดดันเข้าไปให้สุด จะมีเสียงแป๊ก แล้วตัวนี้จะดังเด้งขึ้นมา ทำแบบนี้กับอีกข้างหนึ่งด้วย เล็งก่อน เล็งตัวนี้ให้ตรง กดเข้าไป เสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายดายมาก ใบนี้ประมาณ สองพัน ต้นๆ ซื้อช่วงเทศกาลอาจมีต่ำกว่า สองพัน ได้ สุดท้ายลองใส่ดู จับแบบนี้ ฉีกออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปถ้าเกิดใครรู้สึกว่าใส่แล้วมันแน่นไป ตอนเพิ่งซื้อมาจะเพิ่งแกะอะไรต่างๆออก ก็ทักไปเปลี่ยนกับร้านได้ ร้านบริการดี